สงสารแต่แม่ปลาบู
ไม่มี
ไม่ไม่มีหมายถึงว่า ลูกไอ้ไม่มีอนาคตเหรอแม่หมอ
โอ้ยไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลย
แม่หมอ ช่วงนี้ฉันขัดสนนะจ๊ะ เอาไว้ อาทิตย์หน้านะจ๊ะ
นี่แม่คณิตถีเองขัดสนเป็นคนเดียวหรือไงวะแม่หมอไม่ต้องกินไม่ต้องใช้หรือไงวะ
ใช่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 นี่ดูเฉพาะนางคนนี้นะกินซะจนอ้วนเลย <laughs> แต่ก็อ้วนน่ารัก
นี่ฟาดไปไกลๆไป
จะจะ
เฮ้อ ไอ้ที่ข้ายอมเนี่ย ก็เพราะว่าอนาคตของไอ้อ้ายมันนะเนี่ย
ก็นั่นแหละจ้าที่ฉันมาหาแม่หมอก็เพราะว่าเรื่องนี้ ที่แม่หมอเคยบอกฉันว่า ลูกอ้ายวาสนาดีมันยังไงกันล่ะแม่หมอ
<laughs> ก็มันวาสนาดีนะสิ <laughs> มันน่ะจะได้ผัวเป็นเจ้าคนนายคนโอ้ย <laughs>
แล้วเมื่อไหร่กันล่ะแม่หมอ ฉันจะได้สบายสักทีจะได้ไม่ต้องไปนั่งขอเศษเงินอีกผัวขี้งก
เออ เออ อืม
โอ้ยไอ้อ้ายมันเพิ่งไม่กี่ขวบเองเอ็งจะรีบไปไหนเองวะ
นี่ไอ้ชม
ฮะ
มีใครถามเองไหมถ้าไม่มีอะไรจะรับโน้ตลงไปกวาดใบไม้ที่เหลือเลยไปลงไปเลย
จะจะจะไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเทียบโดน
ถีบไปเลยไป อืม
แม่หมอ แล้ว แม่หมอพอจะรู้ไหมจ๊ะว่าเป็นใคร
แต่ข้าก็พอจะรู้ว่าต้องระวังใคร
ระวังใครอะแม่หมอ
นางเอื้อย
นางเอื้อยเนี่ยนะ
อืม
คนอย่างนางเอื้อยมันจะมาสู้อะไรกับลูกอ้ายได้มันจะมาทำอะไรลูกอ้ายได้ไม่มีทางหรอกแม่หมอ
เฮ้อ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าดวงของนางเอื้อยมันแปลกๆมันชอบสวนทางกับนางอ้าย ประเดี๋ยวคนหนึ่งขึ้นคนหนึ่งก็ลง อีกคนลงคนหนึ่งก็ขึ้น
เอ้ยกินอะไรหรือยัง
อ้าวอืมจีกิน ยังไม่ได้กินอะไรเลยจ้ะ พอดีข้าวสารมาหมดน่ะแม่คณิษฐาออกไปจับปลาเดี๋ยวจับเสร็จแล้วจะหามาให้จ้ะ
หาอะไรอะ
อ้าวแล้วนี่ล่ะเหลืออยู่เต็มเลย อานาข้าวของนาคณิธีเขาน่าจะ ปกติเอ้ยจะกินต่อจากคนบนบ้าน แต่เมื่อเช้านี้ไม่เหลือลงมาเลยจ้ะ
โหนี่มันแกล้งกันชัดเลยมีอยู่แค่สามคนจะไปกินข้าวหมดหม้อได้ไง
ต้องแอบเอาไปเททิ้งเพื่อให้เอื้ออดข้าวแน่เลยอึ่งเราจะทำยังไงกันดียอมไม่ได้นะ
ก็ไม่ต้องยอมสิ
น้ำตาลไหมเคล็ดไม่ลับของร้านยายสมเคี้ยวกรุบกรอบถึงรสถึงเครื่อง <laughs> ใส่เข้าไปอีก ผสมพี่เป็ดหอมรันจวนใจ กินเข้าไปถึงกับขออีกสาม และส่วนผสมอย่างสุดท้าย อะไรดีนะ แหม รู้ใจกันจริงๆเจ้าควายน้อยสงสัยอยากแก้แค้นให้พี่เอื้อยเหมือนกันสินะ <laughs>
ขอบใจมากนะจีกินที่ช่วยเรา
อืมไม่เป็นไร
เอื้อยเราเอาขนมมาให้แหละ
อึ่งเบาๆสิ เดี๋ยวอายก็ได้ยินหรอก
ก็แบบนั้นแหละที่อึ่งต้องการ
ว่าแต่ไปทำอะไรมาอึ่ง
เดี๋ยวก็รู้
นางเอื้อย แม่ไม่ได้อนุญาตให้แกพาเพื่อนมาบ้าน ฉันจะฟ้องแม่
ก็ลองฟ้องดูสิ
แล้วนั่นพวกแกจะทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิทำแบบที่อ้ายทำกับเอื้อยดีไหมล่ะ
เรายังไม่ได้คุยกันเรื่องที่อ้ายปลอมตัวเป็นเอื้อยแล้วมาหักเราเลยนี่ โอ๊ย นี่แกแกกล้าทำฉันเหรอ แกอาจจะรังแกเอื้อยได้แต่กับพวกฉันไม่ใช่ใหญ่ครับฟ้าก็แค่ในบ้านของตัวเองเท่านั้นแหละทำกับใครยังไงก็จะได้อย่างนั้นกลับคืน
หยุดเดี๋ยวนี้นะแกทำไมลูกฉันฮะไปเลย
แม่ นางเอื้อยมันพาเพื่อนมารังแกอ้ายอ่ะ
อีเอื้อย ไม่ใช่ขาพวกเรามีพวกเราเดินมาเองได้ไม่เกี่ยวกับเอื้อย
ใช่ อึ่งก็แค่เอาขนมของยายสมมาฝากเอื้อยเฉยๆอ้ายวิ่งเข้ามาหาพวกเราเองแท้ๆยังจะไปโทษเอื้อยอีก เฮ้ยคนเรา
น้อยอย่ามาปากดีนะไอ้อึ่ง ฉันไม่ได้อนุญาตให้พวกแกมาที่นี่ ขนมเอามานี่ ไปเลยนะ ลูกอ้าย ไปลูกเราขึ้นมากินขนมกันบนบ้านนะลูกนะ
พี่เอื้อยอดกินนม
ไปเลยนะพวกแกเกะกะ อืม น่ากินจังเลยอ่ะลูกอ่ะ
หืม
อร่อยไหมลูก
อร่อยมากเลยจ้ะ
ไหนแม่ลองชิมสิอร่อยเหรอ อืม มันมันดีนะลูกเนาะ แต่แม่ว่า ดูจากกากแล้วกากมันเยอะๆไปนะลูก
อืม ก็เคี้ยวเพลินดีนะแม่
อืมเนาะ สงสัยเป็นเคล็ดลับของยายสมมัน <laughs> เหลือให้แม่บ้างนะ
ฮะ อีกแล้วเหรอวะ โธ่เว้ย ดูสิยังไม่ได้ปลาสักตัวเลย หนึ่งตัวซวย
ฉันขอโทษจ้ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันทำให้นะจ๊ะ
ไม่ต้องยุ่ง นั่น ทางนั้น พายไปเร็ว เร็วสิวะ เร็ว
เอ้ย
อ้าวอึง แล้วเพื่อนๆคนอื่นๆล่ะ
คนอื่นน่ะกลับไปแล้วส่วนเรากลับไปเอาขนมต้มอันใหม่ให้เอื้อยมา นี่
ขอบใจมากนะอึ่ง แล้วยายอึ่งไม่ว่าเหรอเอาของขายมาให้เอื้อย
ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อแม่ลูกตัวร้ายนั่นคนอื่นเขาก็เอ็นดูเอื้อยกันหมดนั่นแหละ เอื้อยไม่ต้องห่วงนะกระทงเนี้ยไม่มีขี้ควายขี้เป็ด
ใครจะไปทำอย่างนั้นกันล่ะ
<laughs> ใช่ใครจะไปทำแบบนั้นกัน
อึ่งนี่แปลกจริงเชียว
เอ้าแล้วไม่รีบกินล่ะเดี๋ยวก็โดนแย่งกินอีกหรอก
เอื้อยยังไม่กินหรอกจ้ะ เอื้อยรอแม่คณิษฐากลับไปกินด้วยกัน แม่น่าจะดีใจมากเมื่อคืนบ่นอยากกินอยู่พอดี ขอบใจอึ่งมากนะ
พี่จ๊ะฉันว่าตรงนี้ได้ปลาแน่เลยจ้ะ
ก็ขอให้จริงทีเถอะ ข้าเนี่ยหมดความอดทนแล้ว ฮะ ได้แค่ปลาบู่ตัวเดียวเนี่ยนะ อืมรู้ว่าข้าไม่กินปลาบู่หรือจะลอยติดแหมาทำไมวะ โอ้ย มันน่านัก เฮ้ย นี่ เฮ้ย เฮ้ย
พี่ ปลาบู่มันตั้งท้องอยู่นะพี่
ช่วยไม่ได้ มันเสลอลอยมันติดแหเอง เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ปลาบู่นี่มันจะกลับมาหาเราอีกเหรอนี่ กวนข้ามากแล้วนะ
มันคงหลงทิศทางไปไหนไม่ถูกนะจ๊ะอย่าไปถือสามันเลยนะจ๊ะปล่อยมันไปเถอะ
อืม
พี่จ๊ะ ฉันว่า เราไปหาปลาตรงนู้นดีไหมจ๊ะฉันเห็นฟองอากาศนะจ๊ะ
ถ้าแกกลับมาอีกทีนะแกตายแน่ ตายอย่างทรมานด้วยเฮ้ย ไป เฮ้ย ไอ้ปลาหน้าโง่ มึงกวนกูเหรอฮะ นี่อยากลองดีใช่ไหม ได้ กูจัดให้ อืม
พี่ นี่พี่จะทำอะไรอะจ๊ะ
ก็ควักลูกตามันออกเลยสิมันอยากทำเป็นหูหนวกตาบอดพูดไม่รู้เรื่องก็จะทำให้มันตาบอดสมใจไงเฮ้ย
อย่านะพี่อย่าอย่า
นี่ ฉันปล่อยนะคณิษฐาเฮ้ยเดี๋ยวผีผลักไปเฮ้ยเฮ้ย
พี่ยังรักชีวิตพี่เลย มันก็รักชีวิตของมันเหมือนกันปล่อยมันไปเถอะพี่
เฮ้ย มึงนี่นะเฮ้ย
อย่าอย่าทำอะไรมันเลยนะพี่ปล่อยมันไปเถอะนะพี่นะ
เฮ้ย ยิ่งมึงขอกูก็ยิ่งอยากจะทำ ดูไว้นะ
อย่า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 เลยนะพี่
นี่ กูจะทุบมันให้ตายคาตีนเลย
อย่าอย่า
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
สารแหน่มาขวางทำไมวะนางคณิษฐา เฮ้ยดีแล้ว สมน้ำหน้ามึง
ฉันขอเถอะนะพี่ฉันขอป้าเถอะนะพี่นะ
ไม่
ขอป้าเถอะ
กูไม่ให้
ขอมัน
โอ๊ย
ปล่อยมันไปเถอะพี่ ปล่อยมันไปเถอะ
มึงเอาปลากูคืนมาเลยนะ มึงก็กินปลาอยู่ทุกวันน่ะอย่ามาทำให้รักปลาหน่อยเลยเอามา
ไม่มันไม่เหมือนกันนะพี่นี่มันเป็นปลาบูกำลังตั้งท้องอยู่ให้มันคลอดลูกเถอะนะพี่มันก็รักลูกของมันเหมือนกับเรานะพี่นะ
โอ้ยหยุด
นะพี่
มึงจะพามาแล้วยังหนา
พี่ ปล่อยมันไปเถอะนะพี่นะ
กูบอกให้หยุด
ปล่อยมันไปเถอะพี่
เฮ้ยเอามาดิ
ไม่ปล่อยมันไปเถอะพี่
เอามา
ปล่อยปล่อยมันไปเถอะ
เฮ้ย เอามา
ปล่อยไป
โอ้ย กูทนไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย นางคณิษฐา ขึ้นมาสิเว้ย เฮ้ย เฮ้ย
แม่ใกล้จะกลับมาหรือยังนะ อย่ามาตอมนะนี่ของแม่เอ้ย
เฮ้ย นางคณิษฐาหายไปไหนวะ เฮ้ย น้องคณิษฐา หมอมาแล้วนะทำใจดีๆนะเฮ้ย
พี่มาติกา
ลูกของเราต้องน่ารักและแข็งแรงแน่ๆ
เอื้อย เอื้อยลูกแม่
แม่ แม่จ๋า แม่สัญญานะจ๊ะ
สัญญาสิจ๊ะ แม่ว่าลูกจะไปอยู่ที่ไหนแม่จะอยู่กับลูกเสมอ แม่จะอยู่กับลูกตรงนี้ คอยเฝ้าดูลูกเติบใหญ่ แม่จะดูว่าคนที่ลูกคบจะเป็นคนดีไหมเขาจะเลี้ยงดูลูกได้ดีหรือเปล่า แล้วหลานของแม่จะหน้าตาเป็นยังไงนะ จนลูกรำคาญเลยล่ะดีไหม
แม่ไม่มีวันรำคาญแม่หรอกจ้ะ
สัญญานะ
สัญญาจ้ะ
ทีนี้ก็นอนได้แล้วสิ ไม่ แม่จะไม่มีวันทิ้งเอื้อย เอื้อย เอื้อยลูก
พ่อแม่เอื้อยล่ะแม่เอื้อยอยู่ไหน
แม่ของเอ็งหนีตามผู้ชายไปแล้วเว้ย
แม่เองเป็นพวกเล่นสองแฉกเชื่อถือเลยไม่สักอย่าง แล้วเองน่ะใช่ลูกพี่พาริกาเขาจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
มันยังอยู่
ทำยังไงอะแม่หมออย่างนี้ฉันก็แย่แล้วสิ
มันแพงนะ
แพงฉันก็ยอม
นั่นแน่
ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่หาปลาของเองนี่หว่า
ทำไมแปลกตรงไหน
แค่ฉันกำลังตามหาแม่ขนิษฐาอยู่ก็เท่านั้น เอ็งเห็นบ้างไหมล่ะ
ต่อให้แกจะนอนรอแม่แกอยู่ตรงนี้อีกสักกี่คืนแม่แกก็ไม่กลับมาหรอกแม่แกน่ะมันทิ้งแกไปแล้ว แม่ แม่จ๋า
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อน รำร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง